ตอนนี้เรากำลังจะไปตัดผมกันนะครับ สภาพผมก่อนตัด
ร้านที่เราเลือกชื่อร้านจูโน่นะครับ เป็นสาขาฮงอิก University นะครับ อยู่ในเขตฮงแดครับผม แล้วนี่เราก็ดูจาก map ที่ชื่อว่า Naver ครับ เนื่องจากใครที่มาเกาหลีก็จะรู้นะครับว่าต้องใช้ map ของ Naver เพราะว่า Google Map นั้นไม่ค่อยตรงครับ แล้วก็ดูได้ไม่ค่อยครบถ้วนเท่าไหร่ด้วย แล้วก็นี้ถ้าดูจาก map นะครับ จะเห็นว่าเดินตรงมาจากโรงแรมที่เราพักที่ชื่อว่า Amanti Hotel Seoul เนี่ยแค่ สิบ นาทีเองครับ ก็ถึงแล้วนะครับ ตอนที่เราไปประมาณกลางเดือนตุลาอากาศดีครับ ประมาณ สิบ กว่าองศานะครับ เดินได้นะครับ ถึงแล้วนะครับ ด้านล่างดูไม่มีอะไรเลย ต้องขึ้นไปที่ชั้น สาม ครับ
ไปเข้าไปเลย
บรรยากาศร้านตัดผมที่นี่ดีมากๆเลยครับ เพราะว่าเป็นบรรยากาศเหมือนร้านกาแฟเป๊ะเลย staff ที่นี่เขาจะพูดภาษาอังกฤษได้บ้างนิดหน่อยนะครับ ไม่ได้เยอะเท่าไหร่ แต่ว่าเราก็พอสื่อสารกันได้ครับ หลังจากที่ตกลงกันได้แล้วนะครับ เขาก็พาเรามาสระผมครับ ซึ่งเตียงสระที่นี่ดีมากๆเลยครับ เพราะว่าเป็นระบบไฟฟ้าด้วยนะครับ แนะนำว่าก่อนจะมาตัดผมที่นี่นะครับ ก็ลองติดต่อกับทางร้านผ่านแอปพลิเคชัน Kakao Talk จะได้ make sure ในเรื่องของราคาแล้วก็บริการที่เราต้องการครับอ่าแล้วก็อันนี้นะครับคุณแฟนก็อยู่ตรงนั้นนะครับ เราสองคนก็ตัดสินใจตัดผมนะครับ แล้วก็ดัดผมนะครับ ของผมเนี่ยจะมีการทำ ดาวเพิร์มด้านข้างนะครับ ก็คือ เป็นการทำให้ผมข้างๆเนี่ยมันไม่ชี้ฟูนะครับ จริงๆเมื่อก่อนก็ทำเองนะครับ แต่ว่าไม่ค่อย work เท่าไหร่ครับ ไหนๆมาเกาหลีทั้งทีนะครับ ก็อยากจะลองดูครับว่าจะออกมาเป็นยังไงนะครับ ราคาตัดผมผู้ชายที่นี่นะครับ ก็จะมีให้เลือก สอง ราคาครับ ก็คือเราเลือกตัดกับช่างแบบ standard ทั่วไปนะครับ หรือว่าอีก ช่างที่เป็น director นะครับ ซึ่งผมก็เลือก ตัดกับช่างที่เป็น director นะครับ ก็แพงกว่ากันไม่มากครับผม เฉลี่ยราคาตัดอย่างเดียวก็ประมาณพันกว่าบาทนะครับ คือประมาณ ห้าหมื่น วอนนะครับ แล้วก็ราคาทำดาวเพิร์มเนี่ยไม่น่าเชื่อครับว่าราคาไม่ค่อยแพงเลยครับ ประมาณ สองหมื่น ถึง สามหมื่น วอนเท่านั้นนะครับ ก็คือประมาณสัก หกเจ็ดร้อย บาทเองนะครับ จะสังเกตเห็นว่าข้างหน้านะครับเขาก็มีการใช้ตัวน้ำยาดัดนะครับ ทาแล้วก็เหมือนกับล็อกให้ผมมันขึ้น นิดนึงนะครับ คล้ายๆกับเป็นการยกโคนนิดนึงนะครับ อันนี้ยังไม่เสร็จขั้นตอนนะครับ ก็ดูเกาหลีขึ้นมาเลยทีเดียวนะครับ ขนาดยังไม่เสร็จนะเนี่ย มีใส่น้ำยาอีกรอบหนึ่งนะครับ เข้าใจว่าเป็นน่าจะเป็นน้ำยาล็อกนะครับ ให้ ผมที่ทำการดัดแล้วเนี่ยอยู่ทรงมากขึ้นนะครับ เครื่องไม้เครื่องมือดูทันสมัยครับไดร์เป่าผมก็เป็นของไดสันนะครับ แล้วก็เครื่องไม้เครื่องมือแต่ละอย่างก็ดูสะอาด แล้วก็เป็น professional ดีครับ แล้วจริงๆในช่วงระหว่างรอดัดผมเขาก็มีบริการชากาแฟด้วยนะครับ แล้วก็ขั้นตอนสุดท้ายนะครับเซตผมนะครับ เราไปดู after กันครับ นี่ด้านข้างจะเป็นแบบนี้นะครับ อ่า ก็ดูแบบเออ ด้านข้างมันก็เรียบไปเลยนะครับ ส่วนด้านหน้านะครับ โอ้โห เรียกว่าพอใจครับ คุ้มค่านะครับ แล้วก็ช่างตัดผมนะครับที่ตัดให้ผมเนี่ยชื่อคุณโดฮุนนะครับ เป็นระดับ chief เลยนะครับ อ่า after เราก็ถ่ายรูปรวมกันหน่อยนะครับ แล้วก็หากว่าเราเขียนรีวิวให้เขาลง Google เนี่ยนะครับเขาก็มีลดให้อีก สิบเปอร์เซ็นต์ด้วยนะครับ อันนี้ก็เป็นราคาทั้งตัดและดัดของทั้งสองคนนะครับ ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งประสบการณ์ดีๆนะครับ ที่เราควรจะลองดูนะครับ เวลาที่เราได้มีโอกาสมาเที่ยวที่เกาหลีนะครับ แล้วก็ฝากกด subscribe นะครับ กดแชร์นะครับ แล้วก็คอมเมนต์พูดคุยกันได้นะครับ ขอบคุณครับ